สวัสดีครับ ศูนย์ประสานงานท่องเที่ยวรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีน วันนี้ขอเสนอรายการท่องเที่ยวแบบเฉพาะตัวนะครับ เนื่องจากว่า <coughs> มีหลายคนเตรียมตัวจะไปเดินทางไปเที่ยวลาว แต่ว่า <coughs> พอมาทำเอกสารก็ไม่มีพาสปอร์ต ไม่มีเอกสารอื่นที่สามารถเดินทางได้นะครับ เราขอแนะนำวิธีการที่เราจะไปเที่ยวลาวให้ได้ โดยมีบัตรประจำตัวประชาชนกับหลักฐานการฉีดวัคซีน 2 เข็มขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำท่านที่อยากไปเที่ยวลาวแบบด่วนๆนะ ยังไงก็ให้ได้ไปถึงกับเขานะครับ โดยแบบส่วนตัวนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเดินทางตอนนี้เราคิดว่าช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่เราจะพานักท่องเที่ยว 5 คน 6 คนอะไรอยู่แถวๆนี้นะครับ ไปเที่ยวเนื่องจากว่าช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่เราจะเป็นทัวร์ที่ติดต่อมานานมาโดยระบบถูกต้องนะครับ การไปโดยใช้บัตรประชาชนเนี่ยนะครับ ท่านหลายท่านมาที่หนองคายก็จะหาที่ไม่เจอที่ศาลากลางจังหวัดหนองคาย ที่ว่าการอำเภอเมืองหนองคายนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งออกหนังสือเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ โดยที่เราเคยไปทำแล้วก็พานักท่องเที่ยวเฉพาะเนี่ยนะครับ อันนี้สภาย่ามนะครับ คือเป็นพระที่จะไปเที่ยวกับเราเนี่ยท่านพระธุดงค์มาจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็บางประเทศอีกนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นนักท่องเที่ยวของไทยเรา <coughs> ทีนี้การขอหนังสือแบบเร่งด่วนเนี่ยนะครับนำบัตรประชาชนมาโดยมาเข้าระบบเพื่อที่จะขอหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเนี่ยนะครับ ก็มาลงระบบนะครับ โดยกรอกชื่อลงไปในระบบ ทั้งที่มีแอปส่วนตัวมาถ่ายแอปอยู่ที่นี่ก็ได้ หรือมาลงระบบในที่ว่าการอำเภอก็ได้นะครับ โดยเรากรอกชื่อกรอกเลขประจำตัว 13 หลักตามบัตรประชาชนนะครับจนครบถ้วนกระบวนความนะครับกรอกให้ครบตามแบบที่เขากำหนด แล้วก็รอการอนุมัติใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็จะรายละเอียดหลักๆ ก็คือบัตรประชาชนของเราเนี่ยเลข 13 หลัก แล้วก็เลขหลังบัตรนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องกรอกให้ถูกนะครับ ตรงนี้ใช้บัตรคนอื่นไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันมีวิธีการอยู่ 2 อย่างก็คือทำเองไม่เป็นก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วย หรือถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ช่วยก็มีฝ่ายที่รับทำให้เฉพาะนะครับ เมื่อได้หนังสือเดินทางแล้วนะครับ เราก็เดินทางเข้าประเทศลาวได้ โดยกระบวนการทางศุลกากรอย่างถูกต้องนะครับ ไปได้ประมาณ 7 วัน แต่หลักๆที่เขาพูดไว้ก็คือไปได้ 3 วัน แล้วก็ต่อได้อีกบ้างนะครับ พอข้ามมาฝั่งเมืองลาวนะครับ ในการทัวร์แบบส่วนตัวเนี่ยนะครับ แบบกันเองนี้ก็ <coughs> อาจจะมี ทีมงานของผมนะครับ รับส่งจากด่านชายแดนไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ไปส่งที่เมืองที่จะไปนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะไปเองนะครับ อยากไปหลวงพระบางก็ซื้อตั๋วรถไฟให้ จองตั๋วรถไฟให้ อันนี้จองล่วงหน้าก็ได้ จองในวันเดียวก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็รอไปวันต่อไปนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับ แต่ถ้าต้องการที่จะไปจริงๆ นี่บอกมาสัก 4-5 วันนะครับ จองมาเสร็จแล้วเราก็จะไปจองตั๋วให้ ซื้อตั๋วไว้รอนะครับ โดยส่งบัตรประชาชนหรือหลักฐานการฉีดวัคซีน 2 เข็มมาให้เรา แล้วเราก็จะจัดการให้ ก็สามารถที่จะเข้าไปในเมืองเวียงจันทน์ หลวงพระบาง วังเวียง อุดมชัย หลวงน้ำทา หรือบ่อเต็นได้ตามเส้นทางที่ท่านอยากไปนะครับ แต่ว่าขอเชิญแบบนี้นะครับว่าทุกวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์นี่เราจะไป เพราะว่ามันหนึ่ง ผู้ร่วมเดินทางจะน้อยนะครับ คู่แข่งการซื้อตั๋วมันก็จะหาง่ายขึ้น ไม่ต้องไปซื้อตั๋วผีตั๋วนอกระบบนะครับ ซึ่งราคาอาจจะแพงขึ้นไปอีก 1 ใน 2 1 ใน 3 ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่เราจะทำ เสร็จแล้วก็การไปเที่ยวมันมี 2 วิธีนะครับ เราส่งถึงที่พัก ท่านเลือกเที่ยวเอง เราไปส่ง ท่านไปเลือกเที่ยวแล้วก็กลับมาเราไปรับ หรือว่าให้ไปพาไปได้ <coughs> ทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่ว่าคือต้องไปวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ มีการไปวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ เราจะต้องเตรียมตัวก่อนตั้งแต่วันจันทร์ อังคาร พุธเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะต้องส่งหลักฐานส่วนตัวมาเพื่อที่จะทำเอกสารก่อนการเดินทางถึงจะไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการที่จะไปเที่ยวลาว <coughs> แบบเฉพาะกิจ ติดต่อผมนะครับ ดร.สมนึก นนธิจันทร์ หรือทีมงานนะครับ 3 คนหรือ 5 คนนะครับ ปกติ 5 คนจะพอดี ถ้า 3 คนเนี่ย พวกเราผู้ติดตามหรือผู้รับส่งเนี่ยก็เหนื่อยนะครับ ก็ไม่คุ้มค่าอะไรหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าบริการเฉพาะกลุ่มที่เราอยากไปเท่านั้นแหละ ติดต่อพวกเราตามรายการนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ